เป้นะฮะก็จะเป็น ดีเจเป้นะฮะเราใช้อะไรดีวันศุกร์สนุกกับโออย่างงี้เหรอ เขินจังเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ TikTok โอเคไหมฮะ มาแล้ว เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะท่านใดที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะฮะนะฮะ นะฮะ โอเค โอ้โฮผมเผิม หงอกไปหมดนะวันนี้ไปตัดผมมาครับ แล้วก็ช่างก็แบบตัดแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ที่หนีบผมอะครับมาหมุนๆๆๆๆๆเราก็แบบ เขาคงอยากให้เราเกาหลีอะนะ เผอิญไปตัดกับภรรยาพอดีภรรยาน่าจะเป็นคน อนุญาต ให้ช่างทำให้ นะฮะก็เลยดูแปลกแปลกตานิดหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงครับพรุ่งนี้ผมจะกลับมาตรงเหมือนเดิมครับ ว่าแล้วก็สระผมครับ โอเค เดี๋ยวนะใน TikTok คอมเมนต์ขึ้นไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคสวัสดีนะคุณป๊อปปี้นะคุณแพน ครับคุณแพนคุณเม คุณกล้วยนะครับคุณ ลี สบายดีนะฮะจากสปปนะครับโอเค อ๋อมีคนบอกว่าตัดผมใหม่แล้วโอเคเลยนะขอบคุณนะครับ เขินเหมือนกันนะ ผมแบบอะไรเนี่ยคือแบบมันดูแบบ 안녕하세요 감사합니다 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมดูรามยองหรือเปล่า <laughs> มีคนบอกว่าดูโอปป้านะขอบคุณนะครับ เด็กนะ คือไม่ได้เปลี่ยนครับคือตัดผมมาแล้วก็เขาทำให้ทรงนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับมาเป็นทรงเดิมครับ นี่หนวดเหนิดก็ไม่ได้โกนนะครับ หน้าเราโทรมจริงๆเลย มีคนแนะนำ บอกว่าให้ไปทำหัตถการเพื่อให้เห็น เขาเรียกอะไรนะ จอลายชัดขึ้นซึ่งก็ไม่รู้นะครับต้องแบบ ไปทำอะไรนะครับท่านใดมี ประสบการณ์มีคำแนะนำนะครับขอคำแนะนำด้วยนะครับเราก็ไม่รู้ว่า บอกว่า ดู อ่อนคล้อยย้อยไปหมดแล้วนะครับ ก็ตามอายุเนาะนะครับ ปีนี้46แล้วนะ คุณจะเอาแบบดูเด็ก แบบ20ก็คงจะยากแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราคงไปทำหัตถการ เขาบอกให้ไปเก็บจอลาย โกนหนวดนะครับใช่ๆพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยโกนแล้วกันช่วงนี้หนาวอากาศเย็น46ซาเห็นเพศชัดหรือยังเรายังไม่ค่อยชัด ยังไม่ค่อยชัด อาจจะต้อง16 17 18อะนะครับนะ ครับ หรือว่าผอมเหรอ เค ครับ เนาะ ว่าแล้วก็ต้องออกกำลังกายสักหน่อยครับแทนที่จะนั่งเก้าอี้ธรรมดา ลงเก้าอี้ลูกบอลแล้วกันนะครับนี่ ลูกบอลนะครับเพื่อให้สุขภาพ แข็งแรง เป็นการเพิ่ม ออกกำลังกาย Core Muscle นะครับโอเค อะ ก็ดูโอ้โฮพอนั่งลูกบอลนะดูแข็งแรงขึ้นมาทันทีนะครับอะ ตัดเข้าโฆษณาก่อนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับ รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับอยากได้1 ล้าน follower ในปีนี้ครับ แล้วก็100 follower ในแต่ละวันซึ่ง ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับ คน เข้าดูน้อยมากเลยอ๋อจำได้แล้วเมื่อวานทำแป๊บเดียวแล้วก็โดนตามครับ ก็ผู้ติดตามใหม่ก็เลยน้อย งั้นวันนี้อยากได้สัก300 follower ครับ รบกวนด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมาแล้วนะครับกดหัวใจก็ได้นะครับเป็นการเพิ่มการมองเห็นน่ะ นะครับว่าแบบเฮ้ยมีไลฟ์นี้อยู่นะนะครับรบกวนด้วยนะ อะ หน้าตี๋ทำจอไม่เหมาะใช่ไหมครับหมายถึงไม่ครับหมายถึงทำจอลายอะให้แบบคางชัดขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามกัน15 14 บวก 5ไม่ได้ไปฝากท้องช้าไปไหมครับช้าไปครับคือตามเกณฑ์เราเอา12สัปดาห์ นะครับ อืม นะครับ ทำไมต้องฝากครรภ์เร็วนะครับโอ้เป็นคำถามที่ดีคือคำถามนี้เนี่ย ว่า นะครับ คือ มาฝากครรภ์ครั้งแรกๆเนี่ย นะครับคุณหมอเราทำอะไรบ้างก็จะมีการซักประวัติ ตรวจร่างกายตรวจทางห้องปฏิบัติการเช่นเจาะเลือดบวกอัลตราซาวนด์นะครับ หลักๆเนี่ยก็คือไปเช็กความเสี่ยงเลยว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างตัวคุณแม่นะมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ตัวคุณลูกมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะได้จากการซักประวัติหมอยกตัวอย่างเร็วๆเช่น แม่เป็นโรคประจำตัวกินยาอะไรบางอย่าง ยานั้นเนี่ยอาจจะส่งผลถึงลูกได้เราก็ต้องไปหยุดยานะครับหรือว่าโรคบางอย่างมีผลกับสุขภาพแม่นะถ้าแม่ท้อง เราก็ต้องทำอะไรบางอย่างนะเช่นมีการปรับยาสมมุติว่าเป็นโรคลมชักก็จะต้องมีการปรับยานะครับ แม่เป็นเบาหวานก็ต้องคุมเบาหวานให้ดีอันนี้คือการซักประวัติแน่นอนครับการตรวจร่างกายหมายถึงว่า แม่มีโรคอะไรบางอย่างที่บางทีไม่เคยรู้มาก่อน นะครับแล้วหมอมีการตรวจร่างกายเพิ่มเติมแล้วก็รู้ว่าเอ๊ะว่ามีความผิดปกติ ต่อไปฮะคือการตรวจทางห้องปฏิบัติการหลักๆมาครั้งแรกเราก็จะอัลตราซาวด์ด้วยครับ เพื่อดูอันที่1ดูอายุครรภ์ว่าจริงๆแล้วอายุครรภ์เพราะว่าหลายๆคนจะมีปัญหาจำประจำเดือนซึ่งเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเลยจำประจำเดือนไม่ได้ นะ ระหว่างนี้ถามครับ ท่านใด เคยเจอเพื่อนที่จำประจำเดือนไม่ได้บ้าง ท่านใดที่มีเพื่อนที่จำประจำเดือน เฮ้ยเมนมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ตอบไม่ได้นะ ถ้ามีนะครับพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับโอเคกลับมาครับว่า หมออัลตราซาวด์ดูอะไรบ้าง1ดูอายุครรภ์ ชัวร์ๆนะครับอันที่2ดูตำแหน่งครับ ว่าตำแหน่งของการตั้งครรภ์นั้นเนี่ยปกติหรือเปล่าอยู่ในโพรงมดลูกไหมหรือว่าอยู่นอกโพรงมดลูก ถ้าอยู่นอกโพรงมดลูกก็ไปเป็นท้องนอกมดลูก ครับซึ่ง ถ้าท้องนอกมดลูกมาเจอตั้งแต่เร็วๆการรักษานี่สามารถใช้ยา ครับ หรือว่าถ้าผ่าตัดก็สามารถแบบผ่าตัดกล้องได้ แผลเล็กเจ็บน้อยนะ กับการถ้าสมมุติเรามาฝากครรภ์ช้าแล้วเป็นครรภ์ นอกมดลูกโอ้ อันนี้เนี่ย จะลำบาก ยาอาจใช้ไม่ได้ ผ่าตัดผ่านกล้องอาจจะทำไม่ได้ถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นแล้วเช่น แตกขึ้นมา ท้องนอกมดลูกแล้วแตกก็ต้อง อาจจะจำเป็นต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องเป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือแบบเร็วๆนะว่าทำไมหมอถึงอยากแบบให้มาฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆรวมไปถึงการให้วิตามินนะฮะ ในช่วงอายุครรภ์น้อยๆเนี่ยเราก็จะให้กลุ่ม Folic Acid เพื่อ ลดโอกาสการเกิดทารกมีความพิการนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหลอดประสาทหรือว่า <unintelligible> นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้รีบมาตรวจนะครับ แล้วก็ ยิ่งถ้าสมมุติว่าเรามาฝากท้องช้าจากประสบการณ์หมอหมอก็เคยเจอครับแบบมาถึงคลอดเลย นะครับนะหรือว่ามาฝากทีแบบ24สัปดาห์6เดือนเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสการตรวจคัดกรองโรคหลายๆโรคเช่น ภาวะ ทารกพิการแต่กำเนิดดาวน์ซินโดรมอย่างเงี้ยครับเป็นภาวะปัญญาอ่อนโอ้ก็ไม่ได้ตรวจว่าอายุครรภ์เลยไปแล้วนะครับเช่นมาแบบ24สัปดาห์ หรือว่าบางคนตรวจธาลัสซีเมียนะครับอันนี้ก็มีความจำเป็นเนาะเพราะว่าประเทศไทยเจอเยอะ ถ้ามาช้าแล้วเรามีเป็นคู่เสี่ยงธาลัสซีเมียนะครับ ทารก อาจจะเป็นภาวะธาลัสซีเมีย คลอดออกมาเขาอาจจะต้องให้เลือดตลอดเพราะว่ามีภาวะซีด เราก็พลาดโอกาสเพราะฉะนั้น มาฝากครรภ์เร็ว มีประโยชน์แน่นอนนะครับมีประโยชน์แน่นอน มีคนถามหมอว่า เมื่อไหร่ดีคะคุณหมอเมื่อรู้ว่าท้องครับมาเลย เมื่อรู้ว่าท้องมาเลยนะ โอเคครับ ตัดเข้าโฆษณาครับเราจะเข้าโฆษณาทุกหัวข้อครับเพราะว่าวันนี้เราต้องการ300 follower ครับ new follower รบกวนนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกฝากด้วยไหนๆวันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์เพื่อเพิ่มความสุขของชีวิตเรานะครับก็หนึ่งในความสุขนั้นก็คือการกดติดตามการแพทย์แปดนาที ทาง TikTok นะครับ TikTok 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 นะครับ โอเค สวัสดีคุณแม่นะครับครับสวัสดีครับเท่มากครับ Ultraformer ขอบคุณครับ ทำหน้าแต่ Ultraformer คือทำหน้า ยังดูดีค่ะหน้าเด็กไม่ต้องไปทำอะไร กล้องหลอกครับฟิลเตอร์คือก็ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะแต่หมายถึงว่า ตัวโปรแกรมคงทำอะไรสักอย่างให้หน้าดูแบบเหมือนตัวจริง หน้าผงหน้าผากนี่ริ้วรอยหมดแล้วครับ ถามคนที่เคยเจอตัวจริงได้ครับครับ ไม่ตรงปก สวัสดีค่ะอยากถามอะไรหน่อยประจำเดือนมา2เดือนแล้วแต่น้อยมากควรไปตรวจส่องกล้องไหม คืองี้ เอาอย่างงี้ก่อน ในความเข้าใจของเรากับการเรียกของหมออาจจะมีความแตกต่างกัน คำว่าส่องกล้องเนี่ยก็คือเป็นกล้องจริงๆครับเป็นเลนส์นะครับใส่เข้าไปใน โพรงมดลูกหรือว่าใส่เข้าไปในท้อง เพื่อหาสาเหตุว่าความผิดปกติ อยู่ที่ไหนอะไร แต่การทำอัลตราซาวนด์เขาไม่ใช่การส่องกล้องนะการทำอัลตราซาวนด์คือเป็น คลื่นเสียง นะ ส่องใส่เข้าไปในช่องท้องและคลื่นเสียงนั้นก็สะท้อนกลับมาที่หัวอัลตราซาวนด์ทำให้เกิดมาเป็นภาพ การตรวจ คนละแบบกันเลยนะคนละแบบกัน นั้น เอาอย่างงี้ก่อน ถ้าเราผิดปกตินะถ้าเราผิดปกติสิ่งที่หมอแนะนำคือมาพบแพทย์ครับ แล้วแพทย์ก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับแล้วก็วางแผนว่าจำเป็นต้องตรวจอะไรต่อนะ ล่าสุดหมอมีคนไข้มา เมื่อวานนี้เองนะครับมาด้วยเลือดออกผิดปกติหมอก็บอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอตรวจร่างกายก่อน ถ้าจำเป็นจะอัลตราซาวด์ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องครับอืม แล้วก็ตรวจไปปุ๊บก็เจอความผิดปกติตั้งแต่การตรวจร่างกายครับครับอืม ก็ไม่จำเป็นต้องทำอัลตราซาวด์เพิ่มเติมซึ่ง การอัลตราซาวนด์หลายๆครั้งก็ไม่ได้มีความจำเป็น นะครับนะเพราะเราเจอความ ผิดปกติแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น สรุปว่าผิดปกติแล้วปุ๊บไปพบแพทย์ก่อนครับเออเนาะ เค อาการแสบร้อนใต้ลิ้นปี่ตอนเช้าใช่อาการแพ้ท้องไหมไม่ใช่ครับแพ้ท้องเป็น ครับ ท้องอืด ตอนนี้ตั้งครรภ์4 วีคเคยหลุด5 วีค ตอนนั้นมีผื่นขึ้นเต็มหลังท้องนี้จะหลุดอีกไหมโอ้โฮต้องรีบมาตรวจเลยนะคุณอะไรนะครับต้องรีบมาตรวจหมอแนะนำนะ รีบมาตรวจ ณข้อมูลณปัจจุบันนะครับข้อมูลณปัจจุบัน เขาจะมีภาวะเรียกว่า recurrent pregnancy loss นะ คือแท้งเป็นอาจิณอะท้องแล้วหลุดท้องแล้วหลุดเนี่ยครับณปัจจุบัน ในกรณีที่เป็น recurrent pregnancy loss ที่ไม่ทราบสาเหตุด้วยนะครับ เรามียา นะครับเรามียาที่ให้ทาน คือกลุ่ม Dydrogesterone นะครับ Dydrogesterone ซึ่งยาตัวนี้เนี่ย ตามสิทธิประชาชนเป็นคนไทยนะครับใช้ได้ฟรีครับ ใช้ได้ฟรี เนาะ เพราะฉะนั้นยิ่งเราเคยมีประวัตินะครับ เคยแท้งเคยหลุดออกมาแต่ว่าครั้งเดียวยังไม่ได้นะครั้งเดียวยังไม่นับเป็น recurrent ต้อง2ครั้งขึ้นไป ถ้า2ครั้งขึ้นไป สามารถใช้ยาได้นะครับฟรี ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านโอเค ประจำเดือนมาไม่ปกติแก้หมันกับหมอมาใช่ไหมครับต้องบอกงี้ก่อนว่าการแก้หมันเนี่ยเรา ไม่ได้ไปยุ่งกับฮอร์โมนนะครับเราประเมินที่ท่อนำไข่นะดูที่ท่อนำไข่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าลักษณะประจำเดือนผิดปกตินะครับลักษณะประจำเดือนผิดปกติ หมอแนะนำนะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาเหตุนะครับนะมาหาเหตุว่าเป็นจากอะไร แต่ว่าบอกอีกครั้งหนึ่งครับตัดท่อนำไข่เนี่ยเอ๊ยแก้หมันเนี่ยครับไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนเลย เกี่ยวกับ เป็นก้อนตรงแผลผ่าคลอดปกติไหมครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่แผลโอ้ต้องมาตรวจ ต้องมาตรวจเพราะว่า บางคนเป็นก้อนนะครับแล้วปวดทุกรอบเดือนเลยเราเรียกว่าภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ไปตำแหน่ง นะครับ Endometriosis externa นะ externa ก็แปลว่าอยู่ข้างนอกข้างนอกอะนะครับ ซึ่ง หลายๆ หลายๆเคสเราก็เจออยู่ที่ใต้แผลผ่าตัดนั่นแหละ นะครับเพราะว่า ตอนที่ผ่าตัดเนี่ยเขา ตอนที่ผ่าตัดเนี่ยเขามีการ กระจายมาของ เยื่อบุโพรงมดลูกนะครับสามารถมาได้ก็ขึ้นอยู่ที่ใต้ การรักษาก็ใช้ยาก็ได้นะครับนะหรือว่าจะ ใช้การผ่าตัด ครับฉีดยาชาแล้วก็เอาออกครับ คุณคริสต์มาสสวัสดีครับวันนี้ที่เจริญนครสัญญาณดีเนาะโอเค วันก่อนสัญญาณไม่ดีอะไม่รู้ว่าหมอวิ่งหรือเปล่า วิ่งแล้วก็กระตุกกระตุกกระตุกครับ หมอคะดูดเยื่อบุโพรงมดลูกเจ็บไหมเล็กน้อยครับทนได้ ครับ อ้อสวัสดีนะครับเป็นคนไข้ที่ตั้งครรภ์ผิดปกติที่พบหมอเมื่อ7วันที่ผ่านมานะก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ครับ ตัดมดลูกยกชุดยังมีปากมดลูกอยู่หรือเปล่าครับโอ้แล้วแต่คุณหมอที่ตัดนะครับบางท่านก็ตัดแต่ก็ยังมีปากมดลูกอยู่ได้นะครับ ต้องคุยกับคุณหมอที่ตัดอะหมอไม่แน่ใจว่า เราตัด โอเคครับต้องไปแล้วมีคนไข้มาต้องตรวจครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ครับ แต่ว่ามีคนไข้มาครับต้องตรวจคนไข้ที่นี่ก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้แล้วก็ท่านใดที่ ยังไม่เคยดูคลิปเดิมๆไปดูคลิปเดิมๆได้ ขอไปตรวจแล้วโอเคแล้วไงพบกันอีกที วันพรุ่งนี้ครับการแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้ที่อาจเปลี่ยนชีวิตสวัสดีครับบ๊ายบาย